ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมก็จะขอพูดถึงนะครับที่ว่าทหารไทยเรานะครับยิง ยิงเข้าไปในตัว ปราสาทตาควายนะครับ มันมีนะครับว่าบางคนก็ก็คือไม่เห็นด้วยนะครับ ที่ทหารไทยยิงเข้าไป นะครับเนื่องจากว่าเสียดาย ตัวปราสาทนะครับ แต่แต่ถ้ามองอย่างนี้นะครับผมบอกว่ามันมัน มันตื้นเกินไปมองตื้นมันไม่ถูกต้อง เพราะว่าอะไรครับ ก่อนเดิมทีนะครับว่าทหารไทยก็ไม่อยากจะยิง นะไม่อยากจะยิงตัวปราสาทแต่ว่ามันมีความจำเป็น มันจำเป็นคืออะไรก็คือว่าทหารเขมรนะครับใช้ตัวปราสาท นะครับเป็นที่กำบังเป็นที่ซุ่มยิงทหารไทย ถ้าไทยเรานะครับทหารไทยไม่ยิงเข้าไป นะครับ ทหารเขมรก็จะใช้ตัวปราสาทนะครับเป็นที่กำบังยิงเราอย่างสบายทหารไทยก็จะบาดเจ็บล้มตายเองนะครับ ทหารไทยก็จะบาดเจ็บล้มตายไปเรื่อยๆทหารไทยก็ยึด ยึดคืนไม่ได้นะครับยึดแผ่นดินไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ มันมีความจำเป็นทหารไทยเราไม่ได้ยิงสเปสปะนะครับมันมีจุดมุ่งหมายมีความมันมีจุดประสงค์นะครับ ถ้านะครับว่า ถ้า ถ้าเราไม่ยิงตัวเข้าไปในตัวปราสาท ไทยจะไม่มีวันได้ตัวปราสาทกลับคืนมาไทยจะไม่มีวันได้แผ่นดินกลับคืนมาเห็นไหมครับ เวลามองจะต้องมอง มองรอบด้านนะครับมองให้มันลึกให้มันกว้างกว่านี้อย่าไปคิดแค่ว่าเออ เสียดายตัวปราสาทผมถามนะ ถ้าเกิดว่าทหารไทยนะครับไม่ยิงเข้าไปทหารเขมรก็จะอยู่อยู่ในตัวปราสาทได้สบายถูกไหมครับเราก็ยึดไม่ได้ เห็นไหมฮะ เราก็ยึดตัวปราสาทไม่ได้แล้วก็เอาแผ่นดินคืนมาไม่ได้ ในเมื่อว่าแผ่นดินตรงนั้น ไทยนะครับ เอาคืนมาไม่ได้ถูกไหม แล้วตัวปราสาทมันก็ไม่ใช่ของไทย ตัวปราสาทไม่ไม่ได้ถูกยิงแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรถูกไหมครับ สู้ สู้ไม่มีตัวปราสาทแต่เราได้แผ่นดินไทยคืนมายังดีกว่าไหม นะครับอันนี้พูดถึงว่านะครับว่าถ้าไม่มีตัวปราสาทนะ ถ้าไม่มีเขมรในอยู่ตรงนั้นนะครับปัญหานะครับปัญหามันก็จะจะไม่มีถูกไหมครับ ที่สำคัญหนึ่งคือ ที่ทหารไทยเราหวงแหนที่มันเกิดปัญหาจุดหนึ่งก็คือเพราะว่าอะไรก็เพราะหนึ่งอยากได้ตัวปราสาทถูกไหมครับอยากได้แผ่นดินคืนมานะครับนี่ไง ก็เท่ากับว่ามันก็เป็น เหมือนกับว่า ตัวปราสาทน่ะ มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งถูกไหมฉะนั้นถ้าเราตัดออกได้มันก็จะจะจบ แต่ว่าการที่ทหารไทยยิงเข้าไปไม่ได้ยิงให้พังราบนะครับคือยิงเข้าไปแค่บางส่วน ยิงเข้าไปเพื่อให้ทหารเขมรที่อยู่ข้างในนะนะครับ ตายหรือว่าถอยหนีออกไป ในเมื่อว่าฐานพอฐานไทยยิงเข้าไปถูกไหมฐานเขมรก็อยู่ไม่ได้แล้วก็จะถอยหนีออกไปแล้วฐานไทยก็บุกเข้าไปยึดถูกไหมครับ พอเรายึดเสร็จถูกไหมครับ ยึดเสร็จแล้วมันก็แผ่นดินเราก็ได้กลับคืนมาตัวปราสาท เราก็ได้กลับคืนมา ที่มันถูกถูกทำลายไปถูกไหมแล้วก็บูรณะขึ้นใหม่ถูกไหมครับพี่น้อง เห็นไหม อย่าว่าแต่ตัวปราสาทที่ถูกยิงเลยนะครับ ปราสาทนะครับทั่วทั่วประเทศไทย นะครับไม่ได้ถูกยิงนะแต่ก็ต้องมีการบูรณะอยู่ตลอดถูกไหม มันไม่มีนะครับว่า เอ่อ ปราสาทเจดีย์อะไรต่างๆที่สร้างขึ้นมาแล้วมันไม่มีการบูรณะมันไม่มีของใหม่เข้าไปมันไม่มีเพราะว่าอะไรครับมันเก่ามานานถูกไหมมันก็ต้องมีการ ต่อเติมถูกไหมครับดัดแปลงให้มันมีความสมบูรณ์ขึ้น ไม่ให้มันผัก ไม่ให้มันพังทลายลงไปถูกไหม เหมือนกันนะครับ ขณะไม่ได้ถูกยิงก็ยังต้องได้รับการซ่อมแซมอันนี้นะครับพอเรายิงถูกไหมครับเรายิงเข้าไปมันก็เสียหายแค่บางส่วนเราก็สามารถนะครับทำให้มันคืนมาได้ดังเดิมทีนี้ทหารเขมรไม่มีเราได้ เราได้แผ่นดินคืนเราได้ตัวปราสาทคืนมันก็เป็นความสบายใจ ถูกไหมครับ เราตัดปัญหาได้เลยใช่ไหมพอไม่มีเขมรถูกไหมนี่ไงครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าอยากจะให้คนที่ นะครับมีความห่วงห่วงห่วงและตัวปราสาทนะคุณคิดตื้นเกินไปนะครับคิดตื้นมากเกินไป ต้องคิดให้มันกว้างกว่านี้ นะครับ เราได้ปราสาทคืนมาเราก็มาบูรณะซ่อมแซม เราได้แผ่นดินถูกไหมครับปัญหาต่างๆมันก็จบไปแล้วเพราะว่าอะไรมันไม่มีเขมรอยู่ตรงนั้นถูกไหม นะพอเขมรถูกยิงถูกไหมครับเขาก็ต้องล่นออกไปนะมาล่นไกลออกไปเขาก็ต้องถอยออกไปเขาไม่ได้บอกว่ามันมันไม่ใช่ว่าพอถูกยิงแล้วเข้าไปหลบอยู่หลังปราสาทมันไม่ใช่พวกนี้ก็คือเขากลัวตาย ก็ต้องหนีออกไปไกลๆถูกไหมแล้วทีนี้ว่า เราก็ถูกไหมครับทหารไทยก็เข้ายึดยึดพื้นที่ถูกไหมยึดพื้นที่มันไม่ใช่ยึดแค่ตัวปราสาทนะครับมันจะยึดคืบออกไปอีกห่างจากตัว ปราสาทออกไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ทหารที่อยู่ตรงนั้นเขาจะรู้ดีอาจจะห้าร้อยเมตรโลสองโลสามโลถูกไหมครับนี่ไง แล้วสิ่งที่ทหารไทยได้คืนมานะครับแลกกับ นะครับให้ตัวปราสาทพังแค่บางส่วนถูกไหมเราได้ประโยชน์มากกว่านะครับพี่น้อง ประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยเราได้คืนมานะครับมันมันได้มากกว่าเสียถูกไหมครับ เสียแต่สามารถแก้ไข ได้ นะครับแต่ถ้าเราไม่ยอมทำคือไม่ยอมเสียอะไรเลยแล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน ถูกไหมครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอแค่นี้ครับที่เห็นยังไงก็แสดงความเห็นกันดูนะครับขอขอบคุณสวัสดีครับ